A goddess on a mountain top was burning like a silver flame, the summit of beauty and love, and Venus was her name. She's got it. Well, yeah, baby, she's got it. Well, I'm your Venus, I'm your fire, it's your desire.
ค่ะนะคะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้รายการร้อยเรื่องเมืองกาญนะคะพึ่งกับน้องแอนเนี่ยอยู่ที่
ร้านปั้นคำหอมค่ะ
สาขาโรบินสันชั้นหนึ่งนะคะกาญจนบุรีนี่แหละค่ะวันนี้เรามานำเสนอขนมอร่อยแล้วก็พูดถึงราคามิตรภาพด้วยวันนี้น้องแอนพี่พึ่งเอานี้มาฝากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่
โหน่าทานมากๆค่ะพี่พึ่งขา
อันนี้นะคะเขาเรียกว่าเค้กกาแฟอัลมอนด์ลองทายแหละสิคะว่าราคาชิ้นแบบนี้น่าทานแบบนี้ราคาเท่าไหร่
โอเค ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะที่ไปทานเนี่ยร้านทั่วๆไปชิ้นเนี้ยต้องมีถึงเจ็ดสิบบาท
ค่ะอันนี้ราคาแค่ครึ่งเดียวค่ะสามสิบห้าบาทเท่านั้นเลยค่ะ
จริงเหรอคะโอ้โหราคาย่อมเยามากๆเลยค่ะ
ใช่เลยค่ะถ้าเกิดอยากทานขนมอร่อยนะคะแล้วก็เต็มไปด้วยคุณภาพแถมราคามิตรภาพแบบนี้ก็ต้องมาที่นี่ค่ะร้านปั้นคำหอมนะคะสาขา โรบินสันกาญจนบุรีชั้นหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ราคาสิ่งดีๆที่ปั้นคำหอมนำมาฝากสำหรับวันนี้
ค่ะ
ที่พิเศษกว่านั้นคือช่วงนี้ถ้าใครซื้อเค้กนะคะสองปอนด์ขึ้นไปเนี่ยในเราจะมีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
เหรอคะโอ้โหเค้กก็ว่าราคาพอสมควรถูกใช้ได้แล้วยังมีส่วนลดอีก
อืม ใช่ค่ะนะคะเพียงแสดงบัตรสมาชิกสำหรับบัตรสมาชิกเนี่ยถ้าใครอยากได้นะคะก็
ค่ะ
โทรมาเล่นเกมกับพวกเราเดี๋ยวเราจะบอกนะคะว่าท้ายรายการทำยังไงนะคะคุณก็จะได้รับรับบัตรสมาชิกอย่างนี้ละค่ะสัปดาห์ละสองท่านค่ะ
She's got it. Yeah, baby, she's got it. Well.
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะแอร์ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ร้านปั้นคำหอมสาขาโรบินสันกาญจนบุรีนะคะข้างๆก็เป็นผู้ชายที่ประสบความสำเร็จมากเลยนะคะในเรื่องของการทำเบเกอรี่นะคะคุณวิรัต จันบูรณ์นะคะเจ้าของและผู้บริหารร้านปั้นคำหอมนี่แหละค่ะสวัสดีค่ะ คุณวิรัตคะอยากทราบว่ามีแรงบันดาลใจอะไรคะที่ทำให้มาทำธุรกิจ ร้านเบเกอรี่อะค่ะ
อ๋อครับผมก็คือสืบเนื่องจากเอ่อทาง เอ่อคุณแม่ของเอ่อภรรยาผมนะครับ
ค่ะ
ก็ทำขนมไทยนะครับก็รู้จักกันดีคือขนมไทยเจ๊พานะฮะแล้วก็เอ่อขายหลักๆอยู่ที่ท่าม่วง
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็สืบเนื่องจากตรงนั้นเราก็มามามาเพิ่มในตัวสินค้ามาทำในส่วนของเบเกอรี่ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
พอถึงทุกวันนี้เราก็คือเรารู้สึก เรา มีความสุขที่จะได้ทำเบเกอรี่ที่ดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พยายามให้ ให้สินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่ พูดง่ายๆว่าเป็นสินค้าที่ดีที่สุดนะครับเอ่อโดยโดยเน้นการใช้วัตถุดิบที่ดี
ค่ะ
นะครับ <coughs> แล้วก็ <coughs> มีอะไรที่จะทำให้มันอร่อยที่สุด เราก็พยายามจะ เอ่อพยายามจะที่จะ เอ่อทำทำตรงนั้นให้ให้มันเต็มที่นะครับ
ค่ะ
โดยโดยโดยที่ว่าเอ่อไม่ได้คำนึงถึงต้นทุนนะครับ
ค่ะ
โดยโดยตัวต้นทุนจะเป็นตัว ตัวตามมาที่เราจะมาคำนวณทีหลังนะครับ ที่เราจะมาดูแล้วก็มากำหนดราคาทีหลังนะครับ
ค่ะ
โดยเราเรายึดหลักของความอร่อยเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ว่าทำยังไงให้ให้ผู้บริโภคแบบมีความถูกใจมากที่สุด แล้วก็เราก็จะมีการพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์อยู่เรื่อยๆ บางตัวก็ไม่ใช่ว่าเราจะอร่อยหรือ พิเศษมากนัก เราก็เราก็พยายามจะคิดค้นแล้วก็พัฒนาอยู่เป็นระยะระยะครับ คือพูดง่ายๆว่าทุกๆทุกๆวันหรือทุกๆเดือนเนี่ยเรามีการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของเรา
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีการคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอยู่ต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ มีหน้าล่ะคะ เดินเข้ามาที่ร้านปั้นคำหอมเนี่ยมีขนมหลากหลายชนิดมากๆเลยนะคะ
ครับครับ ครับ
นอกจากมีเบเกอรี่แล้วยังมีส่วนของขนมไทย
ก็จะมีขนมไทยแล้วก็มีเครื่องดื่มกาแฟนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขนมไทยก็จะเป็นขนมไทยแบบสไตล์แบบดั้งเดิมนะครับ ก็มีพูดง่ายๆว่าก็เข้มข้นด้วยด้วยรสชาติของมันนะครับ
ค่ะ
มีการใช้กะทิสดนะครับ ก็สินค้าทุกอย่างก็มั่นใจได้ว่าไม่ได้ใส่วัตถุกันเสียเลย นะครับ ตัวนี้ก็คือทำผลิตสดใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
อย่างที่โรบินสันนี่เราก็ส่งสินค้าเข้ามาในห้างเนี่ยถึงวันละประมาณสามรอบ
ค่ะ
นะครับวันนี้นะครับ คือแต่ละรอบก็คือผลิตกันใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย แล้วจะเห็นว่าบางทีจะมี
ค่ะ
จับดูจะอุ่นเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นไอให้เห็น
ค่ะ
<laughs> นะครับโอเค
ค่ะ ค่ะแล้วคิดว่าจุดเด่นของขนมของเราเนี่ยนอกจากความสดใหม่แล้วเนี่ย
ครับ
มีอะไรอีกบ้างคะ
ก็หลักๆก็คืออย่างตามที่เรียนนะครับ ว่าก็คงจะเน้นเรื่องการใช้วัตถุดิบที่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับวัตถุดิบ คัดสรรวัตถุดิบที่ดีหมายถึงว่าถึงแม้ว่าจะมีต้นทุนที่สูง เราก็ไม่ได้ไม่ได้ยิ่งหย่อนว่าเราจะไม่ไม่ใช้มัน
ค่ะ
เราเพียงแต่ว่าให้มันออกมาแล้วโอเค มันรสชาติมันดี
ค่ะแต่ที่ที่แอร์เห็นชัดเจนนะคะ
นะครับ
ขนมที่นี่ราคาถูกใจมากเลยค่ะ
อ๋อครับก็คือก็คืออย่างที่บอกฮะก็คือเราเราเราทำให้ดีที่สุดก่อนในเรื่องของการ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 พัฒนาสูตร
ค่ะ ค่ะ การ ค่ะ
นะครับแต่ว่าในเรื่องของราคาเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไม่ได้ว่าโดดไปจากเอ่อเอ่อผู้ผลิตรายอื่นมากนักนะครับโดยโดยเฉพาะบางครั้งเนี่ยถูกกว่าซะอีก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้ามาดูวัตถุดิบจริงๆแล้วเราใช้ดีมาก
ค่ะ
ก็การันตีได้เลยว่าเราใช้ดีมากนะครับเป็นพูดง่ายๆว่าอะไรที่มีดีวัตถุดิบที่ดีในท้องตลาดเนี่ยเราพยายามสรรหามาใช้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ และวันนี้เห็นว่ายังจะเดินหน้าต่อไปด้วยการทำชุดเบรกด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อครับ ก็นอกจากการขาย เบเกอรี่ในส่วนของหน้าร้านนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการบริการเพิ่มในส่วนของชุดเบรกสัมมนา
ค่ะ
นะครับชุดเบรกสัมมนานี่ก็จะเป็นชุดๆก็จะมี ในกล่องเป็นชุดเบรกสำเร็จเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ผลิตใหม่ๆก็ สามารถเลือกขนมแล้วก็จัดชุดในราคาที่หลากหลาย
ค่ะ ค่ะก็เรียกได้ว่ามีมีงบประมาณเท่าไหร่ก็มาคุยกัน
นะครับเริ่มต้น ได้ครับก็มีเริ่มต้นที่
นะคะ
ชุดละประมาณยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาท
ค่ะ
ขึ้นไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะ ตัดในส่วนของเครื่องดื่มออกเอาเฉพาะเบเกอรี่ก็สามารถชุดละประมาณสิบห้าบาทยี่สิบบาทก็ยังพอจัดได้
ค่ะ ค่ะนะคะ
นะครับ
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยมาที่ร้านปั้น-คำ-หอมนะคะ อยากให้ลองมาแวะชมกันนะคะ และถ้าวันนี้นะคะยังอยากได้ชุดเบรกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดสัมมนาหรือว่าการจัดงานเล็กๆ หรือว่าจะไปปิกนิก หรือว่าจะเป็นคณะทัวร์นะคะ ก็ติดต่อกันได้เลยค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ
ครับก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สาม เก้าครับ
ค่ะนะคะเอาละค่ะสิบปากว่าไม่เท่าหนึ่งตาเห็นแล้วก็ไม่เท่าหนึ่งสัมผัสนะคะ อยากให้ลองมาชิมกันที่นี่ละค่ะร้านปั้น-คำ-หอมนะคะ สาขาโรบินสันกาญจนบุรีค่ะ